สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นการระบายสีภาพคุณครูนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีใบงานค่ะ แล้วก็มีสีเทียนนะคะ ขั้นตอนการ ทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็หยิบสีเทียนขึ้นมาค่ะ คุณครูจะระบายภาพที่ผมของคุณครูก่อนนะคะ มือระบายนะคะ ลากขึ้นลากลงเลยค่ะ ระบายสีผมของคุณครูนะคะ ลูกๆอาจจะใช้สีดำหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูขอใช้สีน้ำตาลนะคะ เก็บรายละเอียดให้สวยงามนะคะต่อไปนะคะ คุณครูจะระบายชุดของคุณครูนะคะ ด้วยสีส้มนะคะ ภาษาอังกฤษ orange สีส้มค่ะ ต่อไปรองเท้านะคะ รองเท้าของคุณครู คุณครูระบายด้วยรองเท้าสีแดงค่ะ คุณครูคนนี้นะคะ สวมรองเท้าสีแดงเลยค่ะ สีแดงนะคะ ภาษาอังกฤษ red สีแดงค่ะ ต่อไป ผิวนะคะ บริเวณ ใบหน้า ขา คุณครูก็จะใช้สีครีมหรือว่าสีเนื้อนะคะ ระบายลงไปค่ะ มือด้วยนะคะ ใบหน้าค่ะ แว่นตาคุณครูจะเว้นไว้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปแว่นตานะคะ แว่นตาคุณครูใช้สีน้ำเงินลากกรอบนะคะ กรอบของแว่นตาค่ะ โอเคค่ะ ไม้เรียวนะคะ ไม้เรียวสีน้ำตาลเลยค่ะ ต่อไปภาพพื้นข้างหลังนี้นะคะ ลูกๆจะระบายสีหรือว่าไม่ระบายก็ได้ แต่ว่าคุณครูแนะนำว่าควรระบายสีด้วยนะคะ คุณครูระบายพื้นข้างหลังด้วยสีฟ้าค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใบงานของคุณครูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะลูกๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ